บทสวดที่สิบสามบทสวดพาหุงมหากาพาหุงมพา,าหุงสหัสสามะพินิมมิตาสาวุธันตังขีเมคลังอุทิตโครสรารเสนมาลังทานาที่ธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพวะวตเตชยมังคลานิมาลาติเลกะละพิยุทธิตศักพะราติงโคลมปานาละวากะมาขะมะขัดะยักขัง คันตีสุทันตะวิทินาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาภวตุเตชยมังฆลานินาลาคิลิงคาชาวลังอติมัตตะภูตังทาวักขิจักกมมสนีวสุทาลุนันตังเมตตมุ้เสกว,วิทินาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาภวตุเตชยมังฆลานิ อุขิตตขาัตขามาติหัตถาสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะประถังผุริมาละวันตังอิตีพิสังขาตาัมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวุเตชยมังคะลานี้กาตวานักัฐามุทาลังอิวะคพินียาจินจายะทุทธวะวัจนานังชยกานามัเชสันเตนะโสมะวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจ,จังวิหายามะมติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนางอติอันทภูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทภูชังวิภูทางมหิตทิงปุตเตนะเถระผู้ชาเคนะปะ ทามาปยันโตอิธูปะเทสวิทินาชิตตะวามุนินโทตันเตชะสาภพวตุเตชยมังพลานิทุขหะทิฐิผู้ชาเคนะสุทธาถาหาาัาถัง ลำมังวิสุทธิชุติมิตรที่พก,กาที่พานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี้เอตาปิพุทธ,ธชยมังคลาอัฏถคาถาโยวาจานโนทินาทิ่เนสารเตมตันทีหิตายะหิตาวานากกาเนกาวิวิธานิจุปัตพวานิ โมกขังทุกขังอธิคาเมยะนโลสปันโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะสัพพาปานินางปุเรตวาปารลมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะโหตุเตชยามังคลังชยันโตโพธิยามูเรศกยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยามังคะเลอปราชิตะปัลลังเกศีเสปะวิโปคะเล อภิเเกอสัพพะพุทธานางอคับปัตโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปะสุปะพาตังสุหูหีตังสุขโนุสมุทหุโตจะสุยิถังลัมาจาริสุปักทิีนางปัญกายกัมมังวาจากัมมังปัทขิีนางปักทิีนางมโนกัมมังปนิธีเตปัทขคนาปักทิีนานิกกตะวานะละพันถัดเตปัททิีเน ภาวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัาโสถีพะวันตุเตพระวตุสัพพะมังคะพลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัาโสถีพะวันตุเตภาะวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัาโสถีพะวันตุเตปรโดที่สิบสี่ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาศินีถูเปกทะเลโฟทิคะเลตหิงตหิงตาธรรมมาธาเนนะพระวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะวิหารลมันทะเลเทรามัชามาชานาวากาจะพิกโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสากาคามาจะาเทสานิขามาจะอิสราสันปานภูตาสุขิตาพระวันตุเต ชลาะผู้ชายเยปิจจะอันทักสัมภวาสังเสทชาตาอัถาโวปปาติกานิยานิกรธรรมะวะลางปะกิจจเตสัเพ,พปิทุกขสะกะลนตูสังขยังสังขายังถ <c oughs> าตูจีลังสตังธรรมโม,ม,มธรรมธราจาักปุะลาสังโคโหตูสมะโควะอัทายาจะหิตายาจาอะอัมหรลักตุตตธรรมโม สเปปิธรรมจาริโนวุติิงสัมปานุเน,เนยะมาเนยามะธรรมเมอรลิยะปะเวทิเตประสานนาโหติสัพเพป,ปิปานิโนพุทธาสาสเสนสัมมาทารังปะเวฉันโตกาเลเทวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานางสมิธมมทางเนตุเมทะนงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธรรม,มานาราชาโนปะชังรักขันตูสัพพชาบทสวดที่สิบห้บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุชาพายปัตตาจันิธพายาสโสกปัตตาจานิาาสโสกาโหตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพะตังปุณณสัมปังสเพเทวานุโมทันตูสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานางะทันตุสัทธ,ธายาสีลังรักขันตุสัพพาธาภาวานาพิราตาโหนตุฆันตุเทวเทวตาคตาสมเพพุทธ,ธาพระลัตตาปัจเจกาณจะยังพระลังอรลหันตานันจะเต,ชเ,ตเชนะรักขันพันธามีสัพพโสบทส่วนที่16บทสวดสุมังคคาถาโหตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตูนิลันตลังโหนตูสัพพังสุมงฆลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตูนิลันตลังโหนตูสัพพังสุงฆลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสดสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตูนิลันตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจากอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรนตาใจด้วยการสัทยายมนด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอน,อนุโมทนาในการสวดสัทยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมูธนาแล้วโปรดอานุเอกคอนให้แก่ข้าพเจ้าและวั่ถุมงคลพาะปีตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวาวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพาะปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเธอญ